Silver Diamine Fluoride ถูกนำมาใช้ในงานทันตกรรมตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยถูกนำมาใช้เพื่อหยุดยั้งรอยโรคฟันผุในเด็กก่อนวัยเรียนของประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นได้มีการศึกษาเพิ่มเติมและถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ ประเทศ เช่น ออสเตรเลีย จีน บราซิล และสหรัฐอเมริกา Silver Diamine Fluoride เป็นสารประกอบเชิงซ้อนของโลหะหนัก ซึ่งมีการเติมแอมโมเนียเพื่อให้มีความเสถียรมากขึ้น ทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นโดยที่ยังมีความเข้มข้นคงเดิม Silver Diamine Fluoride มีทั้งในลักษณะที่เป็นของเหลวใสไม่มีสี และในรูปแบบที่มีสีฟ้าอ่อน ซึ่งผู้ผลิตจัดทำขึ้นเพื่อให้ทันตบุคลากรสามารถมองเห็นสาร Silver Diamine Fluoride ในระหว่างการทาได้ชัดเจนมากขึ้น Silver Diamine Fluoride ความเข้มข้นร้อยละ สามสิบแปด มีประสิทธิภาพในการยับยั้งรอยโรคฟันผุได้ดี อย่างไรก็ตาม เมื่อทา Silver Diamine Fluoride ลงบนรอยผุ รอยผุจะกลายเป็นสีดำขึ้น ดังนั้นทันตบุคลากรจึงต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ และให้ความยินยอมในการรักษาก่อนการใช้งานทุกครั้งค่ะ ทาวาสลีนที่ริมฝีปากเด็กนะคะ รวมไปถึงรอบๆแก้ม แล้วก็บริเวณข้างเคียงด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าบริเวณรอยผุที่ใกล้เหงือกนะคะ ก็แนะนำให้ทาวาสลีนที่เหงือกด้วย เช็ดบริเวณรอยผุที่เราจะทำการทา SDF นะคะ กันน้ำลายนะคะ บริเวณที่เราจะทา ใช้พู่กันฟองน้ำขนาดเล็กนะคะ จุ่มสาร SDF นะคะ อาจจะใช้วิธีแตะข้างๆนะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณสารที่น้อยที่สุดนะคะ ทาบริเวณรอยผุนะคะ ทิ้งไว้ให้สาร SDF นะคะ ค่อยๆซึมลงไปเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ หากมีสาร SDF ส่วนเกินนะคะ เราก็สามารถใช้สำลีก้อนเล็กซับส่วนเกินออกได้นะคะ บริเวณที่ทามันก็จะกลายเป็นสีดำ ก็กำจัดเศษอาหารและคราบต่างๆที่อยู่ในรอยผุออกนะคะ เพื่อให้สาร SDF ของเราจะได้สัมผัสกับรอยผุได้โดยตรง ทาวาสลีนนะคะ บริเวณริมฝีปากและรอบๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ SDF นะคะ เลอะบริเวณปากและก็แก้ม รวมทั้งทาวาสลีนบริเวณเหงือกด้วยนะคะ กันน้ำลายนะคะ จุ่ม SDF นะคะ ก็แตะให้หมาดๆพอนะคะ ทา SDF ลงไปบนรอยผุนะคะ ทาให้ได้นานอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม นาที หากมีสาร SDF ส่วนเกินนะคะ เราก็สามารถใช้สำลีก้อนเล็กซับส่วนเกินออกได้นะคะ